สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาสู่ช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับเรายังอยู่กันเกี่ยวกับเรื่องของวิทยฐานะเกณฑ์ใหม่ สองห้าหกสี่ นะครับ ซึ่งจะประกาศใช้ในปีหน้าเนี่ยในปีการศึกษา สองห้าหกสี่ ที่จะมาถึงเนี่ยนะครับ ก็หลายๆคนคุณครูหลายๆคนก็เริ่มแบบเฮ้ยแล้วเราจะต้องเตรียมตัวยังไง เราจะต้องเตรียมพร้อมยังไงนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะไปสรุปมาให้ฟังว่าที่หลังจากที่ผมไปอบรมกับ ท่านเลขาธิการกคศที่มหาวิทยาลัยศิลปากรที่ได้เล่าไปนะครับ ในวันที่ สิบหก ธันวาเนี่ยนะครับ ผมก็เลยมาสรุปเป็นประเด็นว่าเฮ้ยคุณครูจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่ประกาศไปก่อนหน้านี้เนาะว่าเราจะลดความซ้ำซ้อนให้ครูแล้วก็คืนครูสู่ห้องเรียน เพราะฉะนั้นการประเมินในรอบนี้ก็จะเน้นการเรียนการสอนในห้องเรียนโดยตรงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่านะครับการประเมินเนี่ยมันจะต้องประมาณไหนกันบ้างนะครับ ประมาณไหนกันบ้าง อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าการประเมินในรอบนี้มันไม่ได้ประเมินแบบทุกคนใช้เกณฑ์เดียวกันหมดนะครับ คราวนี้ทุกคนทุกระดับเนี่ยจะมีเกณฑ์การประเมินที่แตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างกันไปตามระดับวิทยาฐานะ นะครับ ก็คือถ้าในกรณีที่เป็นครูผู้ช่วยเนี่ยสังเกตว่า ก็ประเมินแค่ในระดับการปฏิบัติแล้วก็การเรียนรู้เท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าในกรณีที่มาเป็นระดับครูแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนครับเราจะต้องมีการ adapt apply ขึ้นมานะครับ ก็คืออันนี้ก็คือครูคศหนึ่งอะเนาะนะครับ ถ้าใครที่จะประเมินชำนาญการเนี่ยนะครับ จะต้องไปถึงขั้นของการแก้ไขปัญหาแล้ว นะครับ สามารถแก้ไขปัญหาในห้องเรียนได้นะครับ ใครที่จะส่งครูชำนาญการพิเศษ นี่แหละครับ คราวนี้สังเกตเห็นไหมจะต้องไปถึงเรื่องของการริเริ่มพัฒนา นะครับคำว่าริเริ่มพัฒนาในที่นี้ก็คือแน่นอนว่ามันจะต้องมีการริเริ่มในสิ่งใหม่ๆ แล้วก็พัฒนานะครับ หรือว่าเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วนั้นพัฒนาปรับปรุงให้ดีกว่าเดิม นะครับ ถัดไปถ้าใครจะส่งไปถึงนี่เชี่ยวชาญแล้วครับ ถ้าเชี่ยวชาญเนี่ยจะต้องมีการคิดค้นละนะครับ คือสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา แล้วทำให้เกิดการปรับเปลี่ยน นะครับ ใครที่จะไปถึงขั้นเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ ก็คือจะต้องทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราเรียกว่า create and impact นะครับนะใน create and impact เนี่ยก็คือต้องสร้างสิ่งใหม่มา แล้วก็ สิ่งใหม่เนี่ยเรานำไปเผยแพร่เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการเรียนการสอนนะครับ ในการเรียนการสอน อันนี้ก็คือคร่าวๆว่าเวลาประเมินแต่ละระดับเนี่ยความต้องการเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ ความ ในการประเมินนั้นจะมีระดับไม่เท่ากันนะครับเราก็ต้องไปดูว่าเราต้องประเมินในระดับไหน คราวนี้มาดูซื้อ ถึงการเตรียมตัวนะครับในการประเมินวิทยาฐานะเกณฑ์ใหม่เนี่ยนะครับก็คือ อย่างที่บอกครับมันจะต้องมีเรื่องของการคงวิทยาฐานะคุณครูจะต้องทำ พี เอ ครับกับผู้บริหาร นะทำ พี เอ กับผู้บริหารนะครับ ตามจำนวนปีที่ระบุในวใหม่เนาะนะครับผมยังไม่บอกนะว่าวใหม่ใช้เวลากี่ปีเนาะนะครับก็คือทำ พี เอ เนี่ยนะครับกับผู้บริหารพอครบปุ๊บนะครับเราก็มา ประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะ เวลาประเมินนั้นใช้อะไรบ้างเดี๋ยวผมเขียนสรุปให้อีกทีหนึ่งเนาะนะครับอันที่หนึ่งก็คือจะต้องมีคลิปการสอน นะครับจะต้องมีคลิปการสอนนะครับนะอันที่สองนะครับมันจะต้องมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพนะครับแสดงถึงในคลิปเลยนะครับแล้วก็อันถัดมาก็คือ นักเรียน นะครับจะต้องมีผลงานหรือว่ามีผลลัพธ์จากการเรียนจากการจัดการเรียนการสอนออกมานะครับมีผลลัพธ์ออกมามี outcome ออกมานะครับดังนั้นสิ่งที่คุณครูจะต้องเตรียมมีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะผมมาสรุปให้แบบนี้แล้วกันเนาะอย่างที่บอกยังไม่ผมยังไม่ฟันธงนะว่าจะต้องไปแบบนี้ล่ะนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสุดท้ายเราต้องฟังประกาศแล้วก็ดูให้ชัดเจนในเอกสารอีกทีหนึ่งนะครับดูให้ชัดเจนในเอกสารอีกทีหนึ่งอ่ะแต่ผมบอกการเตรียมตัวคร่าวๆนะครับว่าเราจะต้องมีการเตรียมตัวอะไรกันบ้าง นะครับการเตรียมตัวคร่าวๆเนาะนะครับ นะเดี๋ยวผมเขียนสรุปให้ตรงนี้ผมขออนุญาตผมมาแอบอยู่ข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับการเตรียมตัวคร่าวๆเลยนะครับอันที่หนึ่งเลยนะครับที่คุณครูจะต้องเตรียมตัวนะครับ นะอันที่หนึ่งนะครับ ขอตัวใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะครับอ่ะอันที่หนึ่งที่คุณครูจะต้องเตรียมตัวนะครับก็คือคุณครูจะต้องเริ่มนะครับจัดทำคลิปการสอนละนะครับในคลิปการสอนเนี่ยนะครับก็คือเขาให้ตั้งกล้องถ่ายในห้องเรียนเลยให้เห็นทั้งครูแล้วก็เห็นทั้งเด็กเลยนะครับก็คือ ตั้งกล้อง นะครับนะ ถ่าย ในห้องเรียน นะครับตั้งกล้องถ่ายในห้องเรียนโดยที่คลิปที่เราถ่ายเนี่ยหรือว่าการจัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยจะต้องไม่เกินนะครับไม่เกินหกสิบนาที นะก็คือมีคลิปนะครับความยาวไม่เกินหกสิบนาทีนะครับเท่าที่ท่านบอกเนี่ยท่านบอกว่าห้ามตัดต่อด้วย นะครับห้ามตัดต่อ นะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือเขาไม่สามไม่ไม่ให้เราจ้างสตูดิโอมาถ่ายหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับคือให้เป็นเรียลคลิปเลยเป็นคลิปแบบสดๆเลยเห็นทั้งครูเห็นทั้งเด็กเห็นปฏิกิริยาของครูเห็นปฏิกิริยาของเด็กเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นสรุปอันแรกเนี่ยจะต้องมี คลิปนะครับคลิปการสอน นะครับหกสิบนาที นะครับมีคลิปการสอนหกสิบนาทีโอเคเนาะอันที่สอง นะครับอันที่สองสิ่งที่คุณครูจะต้องเตรียมถัดมาก็คือแผนการสอน นะครับแผนการสอนแผนการสอน ในคลิปนั้นเลยนะครับในคลิปนั้นเลยที่สอดคล้องกับคลิปเรานะครับแผนการสอนพร้อมทั้งมีผลงานครับ นักเรียนครับ นะที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนซึ่งอันนี้ผลงานนักเรียนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะส่งในลักษณะของภาพถ่ายนะครับหรือว่าจะส่งในลักษณะของแบบไหนนะครับผลงานนักเรียนเนี่ยต้องเป็นผลงานที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน จัดการเรียน การสอนนะครับ อ่า โอเคนะจะต้องเป็นผลงานที่เกิดจากการจากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนั้นๆ โอเคนะครับขั้นที่สามหลังจากครูบันทึกคลิปเตรียมการสอนเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูก็จะต้องส่งคลิปครับ ส่งคลิปไปนะครับในการส่งคลิปเนี่ยเขาจะให้ส่งเข้าระบบออนไลน์ นะครับระบบออนไลน์ซึ่งจะเปิดในประมาณเดือนตุลาคมหกสิบสี่นะครับเป็นระบบที่ทางคคสนั้นจัดทำขึ้นมานะครับนะอันนี้เข้าสู่ระบบออนไลน์หลังจากเราส่งคลิปไปเรียบร้อยครับคลิปนั้นจะถูกส่งต่อครับ ส่งลิงก์ครับ นะไปให้กรรมการ นะครับไปให้กรรมการ กรรมการก็จะทำหน้าที่ในการดูคลิปของเรานะครับโดยกรรมการเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามท่านด้วยกัน นะครับสามท่านด้วยกันสามท่านเนี่ยก็ขึ้นอยู่เอ่อเขาเอ่อเท่าที่ฟังเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของการสุ่มนะครับสุ่มแล้วก็ส่งลิงก์ไปให้กับกรรมการนะครับซึ่งกรรมการเนี่ยจะประกอบไปด้วยคุณครู นะครับคุณครูที่มีวิทยาฐานะสูงกว่านะครับมี อาจารย์มหาลัยครับ นะอาจารย์มหาวิทยาลัย วิทยาลัยนะครับ อ่าแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็อาจจะเป็นศึกษานิเทศ นะครับศึกษานิเทศ นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนผมก็ไม่ฟันธงนะนะครับเรื่องของคณะกรรมการว่าจะเป็นใครกันบ้างนะครับเดี๋ยวรอฟังรายละเอียดชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาครับสิ่งที่เราจะทราบถัดมาก็คืออันที่ห้าก็คือเขาจะประกาศผลครับ ประกาศผลนะ ภายในสองเดือน นะครับว่าเราผ่านหรือไม่ผ่าน นะครับถ้าสมมุติว่าผ่าน ก็จะได้แต่งตั้งไปเลยนะครับแต่งตั้งเป็นวิทยาฐานะใหม่ นะครับแต่ถ้าไม่ผ่าน นะครับ ครูก็ส่งใหม่ครับ นะส่งใหม่ แล้วก็รอฟังผล นะครับ สามารถส่งได้ตลอดครับ คุณครูสามารถส่งได้ตลอดนะครับ อันนี้ก็คือ รายละเอียดที่ผมสรุปมาจากที่ฟังจากท่านเลขาธิการนะครับ ก็คือครูจะต้องมีคลิปการสอนนะครับ ความยาวไม่เกิน หกสิบ นาทีนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะนะครับ การสอนในห้องไม่ใช่ว่าแบบสอน เฉยๆ เหมือนแบบยืนสอนหน้ากระดานแน่นอนครับ มันจะต้องมีเทคนิคกระบวนการตามระดับเนี่ยที่ที่เขาแจ้งไว้ในนี้ว่า ไลใครอยู่ระดับไหนจะต้องมีคลิปการสอนระดับไหนเนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นไปตามระดับตรงนี้นะครับ อันที่สองก็อย่างที่บอกครับ ก็คือจะต้องมีแผนการสอนประกอบนะครับ มีแผนการสอนประกอบนะครับ แล้วก็มีผลงานนักเรียนที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนั้นนะครับ หลังจากคุณครูบันทึกคลิปเสร็จเรียบร้อยคุณครูก็ส่งคลิปเข้าไปในระบบออนไลน์นะครับ หลังจากคลิปนั้นถูกส่งเข้าไปในระบบออนไลน์พร้อมกับเอกสารเนาะ พร้อมเอกสารแต่ผมไม่รู้ว่าเอกสารจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็พร้อมกับเอกสารลิงก์นั้นจะถูกส่งไปให้กรรมการสามคนนะครับ ตรวจนะครับ กรรมการสามคนอันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะ กรรมการผมไม่ฟันธงนะ ว่ามีใครบ้างนะครับ อาจจะมีผอ.ด้วยอะไรเงี้ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะประกาศผลให้กับคุณครูทราบนะครับ ภายในสองเดือนนะครับ ถ้าผ่านก็ได้นะครับ ถ้าไม่ผ่านก็ส่งใหม่ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมสรุปมาได้จากการไป อบรมมานะครับ จากการไปอบรมมา ยังไงก็อย่างที่บอกเนาะ รอความชัดเจนอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วถ้ามีความคืบหน้าอะไรเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมนำมา บอกให้กับคุณครูได้รับรู้รับทราบก่อนใครเลย ยังไงอย่าลืมฝากติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆนะครับ คุณครูจะได้รู้ก่อนใครเลย กดสั่นกระดิ่งด้วยก็ได้นะครับนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้เนาะนะครับ สวัสดีครับ